เดี๋ยวมันใส่อ้าว คือมันต้องเป็นคนโง่แหละที่มันวิ่งหนีกูแล้วมันตกหลุมตายอะฮะ เป็นแร่เหรอฮะ ไอ้บอย
ฮะ
มึงรู้ไหมว่าไอ้แท่งเนี่ยมันคือแร่ไม่ใช่แท่ง stick
กูโยนทิ้งไปแล้ว
มันเอามาค้าเป็นก่อได้
อ้าวแล้วกูโยนทิ้งไปแล้วโอ้ตายแล
ตอ้
ว
นแรก
สวัสดีครับผมอยู่ผมเคคุณผมจะไปเล่น Minecraft Lucky Block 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 Block
บล็อก อะไร วันนี้มี Lucky Block อัปเดตใหม่ก็คือ Lucky Block อะไร
ฮีโร่เบลอเนี่ยอัปเดตใหม่เป็นสีเป็นสองสีเลย
ใช่แล้ว ฮะ สองสีมันเป็นอยู่แล้วกูก็งงเหมือนกันนะคือว่าถ้ามึงจะอัปเดตใหม่เนี่ยมึงอัปเดตแก้ให้มันแบบว่าแบบให้กล่องเป็น
เอาเหรอ
Herobrine ก็ได้เข้าใจป่ะที่แบบไม่ใช่แบบให้กล่องมัน error อย่างเงี้ยเนี่ยฮะเข้าใจไหม
จริง
คือมึงจะอัปเดตมันคือแบบมึงแก้รูปหน่อยก็ได้นะครับหรือว่าเราลงอะไรผิดพลาดแต่กูมั่นใจไงเราก็ไม่ผิดพลาดคนทำก็ผิดพลาดแต่คืออัปเดตอะขอร้องเถอะนะมึงแก้ภาพเป็น Herobrine เถอะนะ
อาจจะเป็นภาพที่เราก็ได้นะเว้ยถ้าเราไปดูคนอื่นแล้วเขาขึ้นภาพแปลว่าภาพที่เรา
เฮ้ยไม่ใช่แล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับแมงมุมกันนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหนังบางเรื่องเนี่ยที่กำลังดังมากๆตอนนี้หนังเรื่องอะไรครับพี่บอย
Spider-Man No Way Home
ใช่แล้วครับก็คือว่าไม่มีทางกลับบ้านเองก็เหมือนกับบอยที่ไม่มีทางกลับไปหาเขาได้ <laughs> อะไรโอ๊ยไม่ล้อเล่นแล้วพี่บอยไปดูมาหรือยังครับสไปเดอร์แมนเนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
อ๋อโอเคผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันซึ่งผมเคยดู Far From Home คือแบบแค่ Far From Home มันก็สนุกแบบมากๆของมากๆมากๆแล้วว่ะแล้วถ้า No Way Home ไม่มีทางกลับบ้านมันจะสนุกขนาดไหนกันน่ะ
หลงทางไม่ทางกลับบ้าน
มีแต่เพื่อนเพื่อนผมมาดูกันแล้วบอกสนุกสนุกกันทั้งนั้นเลยแล้วกูยังไม่ได้ดูแล้วมันมาบ่นให้กูดูกันแต่ว่าแบบดูแล้วดูแล้วสนุกมากเต็ม10เต็ม10เต็มล้านเต็มร้อยอะไรของมันเนี่ยถ้าทุกคนดูก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเนาะไม่ใช่แบบ spoil กันนะเว้ยถ้าพร้อมแล้วเปิดกล่อง Herobrine กันเลยตื่นเต้นแล้วกล่องใหม่อัปเดตจะมีอัปเดตอะไรนะ
อ่ะมาเอ้ยแม่ไม่แลกเปิดดีกว่าไม่เป็นทองนะ
ไม่ได้แลกกันไปกูลืมกูว่าลืม มาถ้าไม่นับก็มาเริ่มมาเลยปุ๊บโอ้บอยอันนี้ของใหม่ดูดิอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้โห
bedrock อันใหม่หรอเชื่อวะ เดี๋ยวมันใส่อ้าว คือมันต้องเป็นคนโง่แหละที่มันวิ่งหนีกูแล้วมันตกหลุมตายอ่ะแต่เกงนี่มันใส่แล้วมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะดูดิ กูอยู่นี่
มึงเข้ามาใกล้กูตีของหาย
ดูดิของหายก็มาแล้ว <laughs> ตีก็ไม่โดนรู้สึกว่าไอ้กล่อง Google Chrome เนี่ยมีทำให้ของหายใช่ไหม
ใช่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 มันมีอันเดเทอร์สตาร์
<laughs> อันนี้มึงมั่นใจใช่ไหม
ไม่มั่นใจละมองพูดอย่างเงี้ย
อ้าว <laughs> ไหนอยู่นิ่งดิอันนี้เป็นผู้ damage 17อ่ะ เป็นไง
<laughs>
โอ้ยมันแค่ผู้ damage 17ไหมล่ะ17 attack damage ก็17อ้าวเฮ้ย
พูดแรงแรงจัง
อันนี้ไง นี่ไง Nether Star พูดปุ๊บได้ปั๊บเลย เนี่ย
อะไรอ่ะ
Nether Star รองเท้าลองตีมาดิ
เดี๋ยวหายแมว
อ้าว โอ้ยเอาไป มาต่อไปว้ายตกใจ ถ้าทำกูชนะไปแล้วเนี่ยโอเคอันนี้แหละยาพลิกเกมของเรา ยาเนี่ยพลิกเกมเรามาหลายรอบแล้ว
เพิ่งเริ่มมึงจะได้ ชนะแล้วเหรอเพิ่งเริ่มจะชนะแล้วเหรอ
กูอ้าย ถ้ามันจะได้เพชรเยอะขนาดนี้โอ้โหแล้วเพชรก็ได้จังหวะในตอนที่ได้วิลเลเจอร์แต่กูไม่ต้องแลกอ่ะแลกให้เขาหน่อยก็ได้กันมาเผื่อเขาแบบไม่มีตังค์เราซื้อให้แล้วนะเดี๋ยวก่อนนะ เอานี้แล้วกันโอเคนั้นลุงมีตังค์นะซื้อแล้วนะ <laughs> ไอ้นี่มันคงคิดในใจคงว่างใช่ไหม
กูแบบอะไรของมันวะ
นี่ไงดาบ Nether Star บอยมันของหายจริงเหรอ
กูตีไม่ได้
เอ้าพวกกูถือดาบอยู่เหรอ
ไม่ใช่ดาบมันไอมันเป็น damage ลบลบอะมันตีไม่ได้เพราะเป็น
อ๋อแต่ว่าเนี่ยนี่คือดาบ
damage ลบ
Nether Star อ่ะ <laughs> มันไม่หายไหมล่ะ อ๋อไอ้นี่คืออัปเดตใหม่ใช่ไหม
ตีไม่ได้เลย
อะไรวะดาบไม่ได้กูก็ได้โหมึงแน่ใจนะอันนี้หัว Nether Star นะเนี่ย Nether Star ฮะโอ้ย
มันเป็นดาบที่สตาร์ที่อย่างอะ
ก็นี่ไงดาบ Nether Star ก็ถืออยู่เนี่ยอันนี้คือดาบ Nether Star
ไม่มันเป็นอีกแบบนึงเป็นอีกแบบนึง
อ๋อตกลงมันมีของหายใช่ไหมไม่ได้ <laughs> กูเริ่ม
กู
ลังเลแล้ว
ยังไม่ได้ดูอะถ้ากูยังไม่ได้เปิดดูถ้าเปิดดูน่าเห็น
อันนี้อะไรอ่ะ
ถ้ากูเปิดดูมาแบบ
อันนี้ทำไมอ๋อมันกินได้
เอาโคมกูจำได้โคมมี
โอเคค่อยกินแล้วกันทุกคนอะไรโฮมี
มันมี monster เนี่ยที่มันตีแล้วของหายอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นรองเท้าดำรองเท้าโควิด <laughs> ไม่ใช่กูอ่านมั่ว
ฮะรองเท้าอะไรนะโควิด
ไม่ใช่อ๋อมันคืออันเดียวกันเลยแต่หมายถึงว่าแบบมันแบบ buff เท่ากันทุกคนแต่ว่ามันแค่ต่างกันที่แบบ texture
ที่แบบเป็นอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
เออ งั้นผมเอา bedrock แล้วกันอะไรอันนี้เป็นของ Herobrine
ใครอยากไอ้ติ๊ก
อันนี้มันแค่5เองนะโอ้โหโคตรกากเลยอุ้ยทำไมของโหดจังเลยอะอะไรอะ water Chroma อ้าวกูยังไม่ได้ดูเลย <laughs> ให้ดูก็ไม่ได้เฮ้ย
ไปแล้วใหม่ยี
อันนี้ก่อดำฮะ และเคยเห็นแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแล้วโอเคช่างมัน
อ้าว
กูก็ไม่แน่ใจมึงพูดอย่างงี้กูก็ไม่แน่ใจ
อ้าวไอ้นี่นี่ก็มันคุ้นๆมันกูเคยเห็นอะอันนี้เป็นผู้ damage 300 ล้านใน speed attack โอ้โหโคตรเร็วแต่ถามว่า
ถ้าตีแล้วกรอบกูแตกกูซักจริง
หรอไหนอะ เออไอ้มันเอ้ย กู TP แล้วกูตีมันไม่ได้เนี่ย เฮ้ย โอ้โหเออ แล้วทำไมเราไม่ TP ไปหาแล้วเตียนวะนี่ไงมันไม่แตกมึงจะกลัวอะไรก่อแตก เฮ้ย
แค่ถ้าก่อแตกอ่ะเดี๋ยวกูจะเล่นมึงตีแต่มึงเลย
บอย แต่คือเราไม่เคยเห็นของหลายอย่างใช่ไหมทุกคน
มันมีอัปเดตใหม่อ่ะ
ใช่ก็มาอัปเดตใหม่ไงว้ายอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็ไม่คุณ เอ้าใหญ่ๆเหรอคุณนึกว่าลาวาใหญ่พูดจะกี้ทำไมนี่มีน้องว่าพี่มันจะกินเอาโล่เลยอ๋อได้บอสมา กูต้องปิดใช่ไหม
ปิดดิปิดดิต้องปิดดิ
เออปิดให้แล้วมีน้องบอกพี่มันจะกินอะไรหนาเสียงดังอันนี้ก็
เออมึงอ่ะมึงจะคิดอะไรนักหนากูไม่เคยกรี๊ดเลย
obsidian แหมก็แบบมันเป็น character ของเราไปแล้วทุกคนช่องเราคือมันกรีดจะให้เลิกกรีดโอ๊ยไอ้ไอ้ไอ้ถ้าจะให้เลิกกรีดนี่ให้เลิกเล่นเลยดีกว่า ว้ายอ้าวอันนี้ทองเหรอ โอ้อะไรมึงหัวเราะอะไร
ไม่ได้นับ
ก็ไม่ได้นับไงแล้วมึงขับอะไร
ก็คือถ้ามึงนับเพื่อชนะกูแค่นั้นแหละ
โอ้โหจะนับโอ้อันนี้ของ Nether Star โอ้ คือแบบ
มึงระวังนะขอให้เธอตายเนี่ยอันตรายนะของหายกูงอนนะ
damage เยอะมากเลยอ่ะไม่รู้ว่ากูรอแม่งหมดเลย
มึงพูดเองนะ
ว้ายว้ายว้ายแต่บอสไอ้บอสนี่แหละที่ทำของหายไม่ใช่หรอกมึงโดนบอสตีหรือยังบอย
ว่าอะไรไอ้บอกมันคนละตัวมันจะขึ้นอะไรสักอย่างมาแล้วแบบตีแล้วหายเลย
อ๋อแล้วก็วิ่งเร็วๆแล้วเมื่อไหร่บอสมันจะตายเนี่ย โอ้ยโอ้โห
บอยมาตาเปล่า
หมายถึงก่อบอสที่บอสใส่แม่งโหดมากเลยอ่ะโอ้ย
ได้ดิโอ้ยมึงเก่งกูเหรอ
อ้าวของ อ่ะเกลซีเรียส enchant ทำไมไม่ได้ในขอ enchant แล้วโอ้ยโอ้ยเพื่อที lucky block อย่าเพิ่ง ทำไมใครแถวนี้ขยะมาเต็มเลยวะเนี่ยขยะตัวโคตรใหญ่เลยเนี่ยใส่กล่องหัวสีฟ้านี่เนี่ย โอ้ย
มึงก็ใส่กล่องหัวสีฟ้านะแต่เป็นสีดำ
ฮะฟ้าก็บ้าแล้วของกูสีดำมึงอะฟ้า อะไรของมึงอ้าวโอ้ยของอันนี้ต้องเป็นหมวก enchant ดีแน่เลยในดูไหนอะหัวอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ อ๋อ
เดี๋ยวไปกูอยากเห็นว่ามันจะโทษกูอ่ะเมื่อกี้
มันดีกว่า นี่ไงกูใส่เหมือนมึงแล้วแต่ว่าของเรามันต่างตรงที่ว่าของเรามันสีฟ้าล้วนของนั่นมันสีฟ้าแล้วก็สีขาวอย่าเพิ่งตี
ไอ้รอบหลบได้เหรอวะ
มันใส่แล้วมีเกาะสีฟ้าด้วยผมจำไม่ได้ว่าเกาะสีฟ้าคืออะไรเดี๋ยวน้องบอกพี่มึงรู้อะไรบ้างเนี่ยมึงเล่นมานานแล้ว <laughs> ผมจำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าเป็นเกาะสีแดงคือมันจะกันพวก magic แล้วถ้าสีฟ้ามันกันอะไรอ่ะกันเธอเหรอ
กันใจหรือเปล่า
เธอนั่นแหละวิด่าว่าเธอตีแม่งเลย damage สี่ เดี๋ยวแม่งตีกู
มึงรู้เหรอดาบปกติมึงเจกูไม่ตายหรอก
เหรอทำไมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะนูบทีเกมมิ่ง
ปักไปแล้วอ่ะ
ใส่โอ้อันนี้ใส่แล้วไม่ได้เนี่ยเกาะแดงเกาะฟ้ามาเต็มเลยอ่ะแต่ว่าเกาะทองมันแค่ห้าเองอ่ะมึงมองอะไรอ่ะมันไม่ตายอ่ะ โอ้ ที่ดาบนุ๊กทีเกมมิ่งหรือเปล่าว่าที่ของหายไอ้บอสนุ๊กทีเกมมิ่งอ่ะ น่าใช่นะ
เออใช่ป่าวะอาจจะใช่นะ
กูว่าไม่อ่านอ่ะกูว่าใช่เลยแต่ที่แน่กูบินหนีได้มึงบินหนีไป
<laughs> อะไรนะ
โอ้แต่ที่แน่กูบินหนีได้มึงบินหนีไม่ได้อ้าว
อ๋อเหรอ
เอามันก็มีเอาอ๋อมันมีรองเท้านุ๊กทีเกมมิ่งนี่หว่ามันมีตอนไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวมึงมานี่ก่อนเราไม่เคยเห็นอันนี้ดูดิ โอ้ หมายถึงว่าเราไม่
เคยแล้ว
เนี่ยไอ้ดาบเนี่ยไอ้ดาบนุทีเกมมิ่งซอฟอ่ะเห็นไหม
อ๋อเคยเห็น
หรอแล้วทำว้ายนี่ไงมาแล้วไอ้บ้า เชื่อวะ กูไม่รู้กูไปก่อนคือถ้าเป็นมันเป็นบอส
อ๋อดาบเนี้ยเคยกูเคยเห็นนะแต่ว่าเราเปิดไม่เคยได้
หรอ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นบอสอะคือมันจะวิ่งเร็วมากทุกคนอันนี้ถ้าไม่ผิดปลาอ๋อปลาไม่ได้มันเอาไปคราฟของอ๋อเป็นแร่มันเป็นแร่ของไอ้เกาะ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 กากทุกคนแปลว่าแร่กากทิ้งไปอันนี้ดาบดำ
ร้อยพัน
มันถือแล้ว มันมีตีเร็วอะไรหน่วยสิบอะไร ไหน
อัพเลขอยู่
โอ้โหมันเป็นอ้าว แล้วก็เกาะมึงหายไปไหน
นี่กูไม่ตาย ถ้าก็แตกไง
อ้าว เอาแตกอย่างนี้เหรอ
เอามันแตกเหมือนกัน
อ้าวเดี๋ยวแล้วทำไมเกาะแตกสองคนอ่ะ
ดิมึงสงสัยมันก็ดาบแล้ว damage แรงไปเหรอ
ตอนแรกเอาดาบตีกันตอนแรกมันไม่หายแล้วทำไมกลัวดาบตีแล้วก็หายหมดเลยอ่ะ
เออกูก็สงสัยเหมือนกันอะไรวะงงอ่ะ
เอา อะไรวะเนี่ยแล้วกูต้องมาหากูใหม่นะ โอเค
โชคดีทีโชคดี
งั้นเราอย่าเพิ่งใส่ก่อนดีกว่าแล้วทีนี้เราก็บินหนีไม่ได้แล้วดิหรือว่าดาบนี่มันโหดวะมึงบินได้เร็วมึงโอ้โหแล้วผมทิ้งแร่นะไปแล้วหรอปะ
กูบินได้นะ มึงอย่าลองของหายบอกกูว่าดาบเล่มเนี้ยทำของหาย
เนี่ย ผมกลับมาเก็บแล้วนะ
นี่
ฮะก็ดาบที่ตีไปแล้วไม่หายเอ้ยอย่าเพิ่งอ้ายไม่หาย
ไม่หายวะไม่ให้
เฮ้ยแล้วไม่หายมันก็ดีแล้วไหมล่ะมา22 22แล้วอันนี้เป็น pickaxe
22 22 ไปเท่าไหร่คะมิสเตอร์ที
เดี๋ยวอันนี้มัน attack speed มันถ้าเราตีมันชาร์จนานมากเลยแต่มัน damage เยอะอันนี้เป็น Google Chrome หมวกเหรอ ฮะ soft อ๋อมันคือ soft ดูดาบนี้คุ้นๆนะในดาบที่กูถือเนี่ย อ้าว ไม่ตาย ดาบไม่ได้หมดเลยโอ้โหทิ้งไปเลยเฮ้ยอันนี้แร่ใหม่อันนี้แร่ไม่เคยเห็นมาดูก่อน
ไหน
โอ้โหถ้าจะตอบเยอะขนาดนี้เนี่ยแร่ rainbow เนี่ยเราไม่เคยเห็นของแท้ใช่ไหม
เออเราไม่เคยเห็นอันนี้กูก็ไม่เคยเห็น
เออ แร่ rainbow เอออันนี้อ๋อนี่ star ว้ายตกน้ำไปเลยอันนี้เป็นจอบ
มาละ ก็ตกใจเลยบัว
ก็ตกน้ำอะ damage 1โอ้ยทิ้งไปเลย มา20 20แล้วโอ้โหอันนี้แร่นี่เราไม่เคยเห็นไอ้บอยเนี่ย แร่ bedrock เนี่ยเท่ว่ะ
มันอาจจะเป็นแร่ชุดก็ได้นะเว้ย
เออก็แร่ชุดไงอะไรของมึงเนี่ยเอ้าแล้วเมื่อกี้เป็นอะไรเจ็บโดนหมากูกัดเหรอ เปิดปุ๊บเกินกัดปั๊บ
น่าจะ
<laughs> ว้าย กูไม่เกี่ยวกูไม่รู้ อ่ะ
ไม่ตีให้กูด้วยนะ
แล้วทำไมกูต้องตีมึงอ่ะ อันนี้
ได้นะของกูหายเลยของมึงหายด้วยดู
เอาไม่เอา อันนี้หมดแล้วเหรอ อันนี้เป็นซุตัวโอ้ยซุโซ อันนี้เป็นครบเซต Nether Star ทุกคนใส่แล้วก็กากฮัลโหลหมดยังเนี่ยถามไม่ตอบเนี่ย
หมดแล้วลองเนี่ย
เอออันนี้เป็น stick แสดงว่าน่าจะเป็น craft ดาบ bedrock god stick เอ้ยเบฮะ เป็นแร่เหรอฮะ ไอ้บอย
ฮะ
มึงรู้ไหมว่าไอ้แท่งเนี่ยมันคือแร่ไม่ใช่แท่ง stick
กูโยนทิ้งไปแล้ว
มันเอามา craft เป็นก่อได้
อ้าวแล้วกูโยนทิ้งไปแล้วโอ้ตายแล
ต้
ว
อนแรกกูรู้ว่ามันคือ stick โอ้โหพอกูมาอ่านดีๆอ๋อนี่นี่เองไปบินหาที่รอไป
เฮ้เขา
มา13แล้วโอ้โหผ่านถ้าถามว่าเรา
อะไร 13วะ
กล่องถ้าถามว่าถ้าเรานับแร่นับทองใครชนะผมว่าผมเองผมก็ชนะเพราะว่ากูแร่เยอะทองกับมันเนี่ยได้ไม่ทองมาอีกแล้ว
กูได้เพชรมา
โอ้ยแล้วกูไปตีสนามแล้วกูบอกว่าเยอะขนาดนี้
อ่ะกูมาแล้วนะกว่าที่เจอแล้วนะ
โอเคที่เราจะอยู่สองคนหยอ
แค่เรา
อ่ะ ขอบคุณที่หาที่เปิดให้เขาอ่ะเดี๋ยวกู spawn point ก่อนมา6กล่องแล้วใกล้หมดแล้ว อันนี้เป็นดาบ Google เอาไหนดีวะ เดี๋ยวต้องมีคนด่ากูแน่เลยถ้ากูโง่เอาดาบเลือกไม่ถูกดาบเดี๋ยวอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันคือไม่รู้จะเอาดาบไหนอ่ะ อ่ะหมดแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอไป craft ของแล้วก็ไปดูของกันแล้วกันเนาะเฮ้ยทุกคนโอ้โห นี่แหละ เออโอ้ย โอเค นี่แหละ
วะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะครับต่อปิ้ง โอเคใส่ แล้วก็หมวก รองเท้า
เออ
รองเท้าผมไม่อยากใส่เนี่ยคือมันใส่แล้วมันวิ่งเร็วอ่ะเนี่ย
มึงเชียร์มวยเหรอ
ผมใส่นี้แล้วกันเนาะต่อให้มาแล้วกันถือว่าต่อให้มาแล้วกันเนาะ <laughs> พร้อมแล้วพร้อมยังโอเค
พร้อมละ
เอาบอสมาเลยมาบอสไปมือจะโหดสักแค่ไหนกันมากินยารอเลยแต่ผมสงสัยว่ายาเนี่ยมันคืออะไร
กูว่ากินอะไรแล้วแม่งกระโดดสูงไม่ก็ตาบอด
อ่ะลองกินดู <laughs> แล้วมันก็มีกระโดดสูงจริงด้วยนะมึงรู้ได้ไง
กูเดา
<laughs> เนี่ยอ๋อคือมันมี buff กระโดดสูงบอลแต่มันไม่ใช่ buff บินได้นะอันนี้คือกูกด spacebar ค้างนะเนี่ย
อ๋อเหรอมันเป็นเหมือนแบบบัฟแก๊สวะ
เหมือนแบบกระโดดสูงอ่ะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ร่วงลงมา <laughs>
มันไปกดเป็นปลาคางแล้วมันจะลอยไป
นั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่มากันสู้บอสเลยผมลืมปายานี้โอเคไปแล้วโอ้
เอ๊ะ สไปเดอร์แมน
โหตีแรงมาก โอ้โหอยู่นะสไปเดอร์แมนคือแบบสุดยอดมากโอ้
ของมันจะแตกเอานะลองนะ
ยังไงโอ้โหกอกกูไม่แตกจ้าอ้าวแล้วทำไมกูบินไม่ได้แล้ววะอ๋อนึกว่าปั๊มบท ไม่เข้าเลยเหรอ
มันตีไกลมากมันตีไกลมาก
ฮะมึงตีไม่เข้าเลยเหรอ
เออมึงอะ
ทำไมไม่เข้าเนี่ย
ว้าว
โหสไปเดอร์แมนโหดมาก อันนี้ไม่เลือดไม่ลดเลยเหรอมึง
เออไม่รู้เลย
มีธนูไหมไม่มีเหมือนกันอ่ะ เอายานี่ปาเป็นไงโอ้โห
ว่าเราแพ้เราจะแพ้แล้วเหรอ
ขนาดยายังทำอะไรไม่ได้เหรอ โห
เราจะแพ้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย คือแบบคนทุกคนที่คนที่ไปดูอ่ะเขาช่วยปกป้องสไปเดอร์แมนไงนั่นแหละก็เลยไม่ตาย <laughs> มันโห เก่ง
What the fuck มันดูเก่งเหลือเกิน
ไม่ลดเลยทุกคนดูดิ ไม่ลดเลยใช่ไหม กูมองไม่เห็นอ่ะ
เออไม่ลดเลยไม่ลดอยู่ลดอยู่ลดอยู่
หรอไอ้คือ
ลดอยู่นิดนึง
buff มันบังอ่ะกูมองไม่เห็นเนี่ย โอ๊ยผมมองไม่เห็นว่ะเป็นว่าบอยบอกมาลดนิดนึงแล้วกันโอ้โห
ถ้าตีมาชั่วโมงหนึ่งก็ตายแล้วน
โอเคงั้นกูยอมไม่เอา
เออกูก็ยอม
ไม่ไหวต่อไปศึกของเราเลย มาจ้าพร้อมยังจ้ากูบินไม่ได้เนี่ย
มา ดงแน่
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยไหน ถึงกูจะบินไม่ได้แต่กูก็ไอ้ เอ้ย
อุ้ยเออติดบัฟเหรอ
โดนแล้ว ไอ้โอ๊ยขอสลับอุ้ยไอ้กลายเป็นบอลไปที่แล้วขอสลับอ่ะโอ๊ยโอ้โห
ปุ่มสลับเหรอ
มึงก็สลับเหรอ
เออ
อ้าว มึงแน่ใจได้ว่าปุ่มสลับ
เออกูปุ่มสลับแต่กูพยายามคุมอยู่
โอ้โห
ลำบากเลย
ก็ไงก็เสมอนั่นไงเสมอจริงด้วย
ต้องถอดกรอบเปล่าถอดกรอบเปล่า
ที่กูเกิดใหม่ได้เพราะว่าก่อสายรู้ว่ากูนี้แหละเนี่ย
ถอดกรอบเปล่าถอดกรอบเปล่า
แป๊บนึงนะผมลองถอดก่อสายลุงนี่ออกดูตีมา เพราะว่ากูชนะเพราะก่อสายลุงนี่จริงด้วย
งั้นแล้ว งั้นแล้วมึงลองดูกูมึงตีเลยตีตายกูไม่ตาย
แป๊บนึงนะ ดาบกูอยู่ไหนวะอ๋อถ้าถอดก่อแสดงว่าก็แพ้
เออตี อ่ะเอาไป
อ๋อหัวใจนี่เหรออ๋อ หัวใจนี่อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเนี่ยแรกเนี่ยที่กูบอกมึงอ่ะเนี่ยแรกเนี่ยโคตรโหดเลยเนี่ยที่กูไม่ตายที่มีวันเกิดใหม่อ่ะมึงเอาดาบไปดูที่ตอนแรกที่บอกกูชนะมึงแน่ดาบเนี่ย นั่นแหละ เป็นไงดาบมันโหดไหม
damage เท่ากูเลย
<laughs> มัน damage เยอะมากเลยไงโอเคทุกคน
อ่ะเท่ากูมากกว่าแล้วมั้งน่ะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ดาบของบอย เยอะกว่าจริง โอเคทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แพ้ไปก็ได้เธอถอดก่อนแล้วก็แพ้อ่ะแพ้ก็แพ้มาโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็แพ้กับบอยไปก็แพ้กับบอยไปไอ้บอยก็ชนะผมไปโอ้โหแพ้สองอย่างเลยกูวันนี้
อ่าฮะ สำหรับคลิปนี้ผมชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย